สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องเกมไลฟ์นะครับ อ่ะ ขับรถรอเลย ตอนนี้ก็จะ map นี้ รู้ไหม มันคือ map อะไร มันก็คือ map ที่ผมสร้างเนี่ยเอง อ่ะ สวยไหมครับทุกคน นี่ map ที่ผมสร้าง อ่ะทุกคนดูนะ อ่ะ นี่ทุกคนดู นี่ ผมเป็นคนสร้างนะ ถ้ายังไม่เชื่ออีก นี่มันก็จะ โอ้ มีปีศาจอยู่ตาม เราต้องฆ่าปีศาจออกมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว
เราต้องกำจัดปีศาจนะ ให้หมดเลย อ่ะ มาดูกันว่า Ocean Game Live จะทำภารกิจนี้ได้ไหม ถ้าใครอยากดู ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์อีโมจิหัวใจ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอ้โอ้นั่นก็คือปีศาจนะครับทุกคน เออ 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 เอ้ยอืมอืม
อันนั้นมีเสียงเหรอ
อืม อ่ะ นี่ก็คือแมปที่ผมสร้างนั่นเอง
ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วเปิดขึ้นมาหน่อยดิเสียงยิงไงเอาเพื่อนจะได้รู้ว่ามันมีเสียงยิงด้วย
อ่ะแป๊บนะครับทุกคน อ่ะ เออ เออ เออเออ
เบาไปเปล่า
ตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นทางลับนะครับทุกคน อ่ะอ่าฮะ นี่มานี่ทอล์กสุดๆเลยท่านผู้ชม หยิบปืน แล้วก็หยิบปืนอะไรให้เรียบร้อย อ่ะ เราจะใช้แค่ปืนแค่นี้นะครับทุกคน มา เออ มาดูกันครับทุกคน นั่นฮะ เฮ้ย มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มา มาดูกันทุกคนเลยผมไอเออ ไม่เป็นไรครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนนี้ มา มาดูกัน เฮ้ย ปืนนี้ขี้โกง อ่า อ่ะ นี่เราก็จะใช้ปืนนี้อย่างเดียวครับ ในเกมนี้ อ่ะ ผมจะแนะนำแมปนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็น เฮ้ย อะไรเนี่ย
เบาๆเบาๆพูดเพราะๆไง
อ่ะนี่ก็ คือ บ้านนะ ที่มีคนอาศัยอยู่ เออ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เฮ้ย อย่า อย่า ยิงโดน อ่ะ แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ
เข้าไปในห้าง
เราก็ต้องจัดการพวกมอน แล้วในห้างก็มีอีกเยอะเลย อ่ะ เรามาดูกัน โอ้ นี่ก็เป็นตัวในห้าง แล้วนั่นก็เหมือนว่ามันจะเป็นปีศาจตัวใหม่นะ มานี่เลย มานี่ ตายซะ อี เออ นี่ก็จะเป็นเหล่าพวกซอมบี้นะ เอ้ย อยู่ดีๆก็เสียงเปลี่ยน มา แน่จริงนายก็มาสิ ยิงตูด อ่ะ นี่แมปนี้กำลังจะออกตัวนะ รอให้ผมสร้างสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แบบนี้อาจจะไม่ค่อยดีแต่ผมจะปรับปรุงนะครับ และแมปนี้จะมีสาม สามมอนด้วยกันนะ แต่ แต่มอนตัวที่สาม คุณต้องไปเล่นเองนะครับ แต่แมปยังไม่เปิดตัวในทางการนะครับทุกคน อ่ะ ก็คงรอนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ดูช่องนี้กดไลค์เป็นครั้งที่สอง
กดสองทีมันก็อะไรดิ กดทีเดียวพอ
โอ้โอ้โอ้หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที โอ้ เหมือนว่าผมจะเจอปีศาจตัวที่สามแล้วนะ ไอ้ออกไป มันตามผมมาแล้ว อี ย่า ตายแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหมีตัว ที่ บอกเลยตัวที่สามโหดมาก มาโจมตีทีเดียวตายเลยนะทุกคนถ้าไม่เชื่อทุกคนดูนะ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไป ใช่ตัวนี้ด้วย นี่ดู เดียวตายเลยทุกคน
<laughs> เอาเล่นเองไม่ตายเนี่ย
ผมก็แค่เล่นเฉยๆ อะไรเนี่ย จมดินไปซะแล้ว เออ
กลายเป็น first person
อ่ะนี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นสำหรับปืนที่ทุกคนเลือกได้ เนี่ยโอ
ไม่ต้องไลฟ์นานนะเดี๋ยวเพื่อนเบื่อ
เออ เอ้ย เออ สองทีตายเลยนะทุกคน อี ยะ ลืมปืนนี้ไปเลย ปืนนี้ก็ ก็แรงนะ <coughs> โคนยาเลย ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับทุกคน ผมเอาตรงๆ ไม่ใช่ตรงๆซาฮูนะ ไม่ใช่ตรงๆซาฮูนะแต่มัน แต่ผมไอ เออแล้วมันเกี่ยวอะไร มาเรามาดูเลย เราต้องฆ่ามอนอุ อี ฟีไฟ เอา ตายใช่ไหม ฟีไฟอย่า มาแย่บูชา เอาแทบไม่เป็นไรเลย เลื่อนรถทีละหนึ่งเอง ตายโอ้ ว่าผมใช้ปืน ปืนปืนมาแย่ชะ เอาไม่โดน เออ เออ เอ้ยเองใช่ไหม เล เลงที่เป้า มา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 นี่ อ้าว นี่ถึงกับสบายเอ้ยสบายหัว เออเออเอ้ยถ้าเล็งหัวจะ damage แรงกว่า เออ เฮ้ยตัวนี้มันรีเลือดได้นะครับทุกคน ออกไป เออ โอ้ เออเล็งหัวเลย นี่ ตัวนี้รีเลือดไม่ได้ตายไปซะเจ้าพวกกระจอกเอาเอาไม่โดนเอาเราก็กระจอก นั่นตัวอะไร เอาแล้วเราเป็นคนสร้างเองนี่ แบบว่าจะเป็นซีกนะ อ้าวเอามันรีเลือดได้นี่ โอ้ เฮ้ยออกไป ทุ่ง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 เสาเออ ทุ่งทุ่ง ทุ่ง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 เสาเออ ตายตายแล้วล่ะปวดหัวดีอยู่ปวดหัวละ เออ เอออย่ามา เออ มานี่ เอ้ย ปืนนี้โคตรมันเลยครับท่านผู้ชม มัน damage โคตรน้อย เดี๋ยวเราจะ เล็งระยะไกล แล้วเหมือนเราจะ โอ้ อย่าไปคนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ อย่าไปสน
ต้องเล่นนานก็ได้โอเชียนมันแค่รีวิวรีวิว
ครับ อ่ะนี่ มันมีท่าตายด้วยนะท่านผู้ชม นี่ไงล้มลงไปนอนเลย อืม โอ้นั่นก็จะ อ๋อลืมบอกมันมีปีศาจ ห้าตัวนะนี่มันก็จะเป็นตัวนูบแต่มันทำอะไรเราไม่ได้นะมันเรียกว่าปีศาจได้หรือไม่ คนที่เล่น Free Fire จ้า มานี่ เออ ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว มันมีปืนด้วย เพิ่งสังเกตนะเฮ้ย มันมีปืนด้วย เออ เออ นี่ยิงหัวเลยเดี๋ยว ตายไป เออ นี่ ตายไปเลย เหยียบซ้ำศพไปอีก อืม โอ้ อ้า เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย อะ ไอ เออ นี่ก็จะเป็นการรีวิวแมปนี้นะ เฮ้อ เฮ้ย ยิงมีออร่าด้วยนะทุกคน โอ้ เอ้ยทำอยู่นิ่งๆเซ่ เฮีย เฮีย โอ้ลืมบอกไปนะครับ เกมนี้วิ่งได้ อืม ไป อะไรจะตาย โอ้โห ตัวนี้ น่าจะรีเลือดได้ แต่รีเลือดได้นิดเดียว ใช่ไหม ยิงไป ยิงไป ทำไมไม่ตาย โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว ปีนได้ไหม Hi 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 Hey อืม headshot เป่ง ปิโปปะปะปิโปเปงเปง อืมเอาจมดินเหรอ จมดินเหรอ เอ้ย headshot จริงๆไม่ได้โดนหัวหรอก แค่พูดเล่นๆอ๋อ เอ้ายิงแล้วตัวกระเด็นเหรอ เอ้ามันมาได้เหรอ เออมันแย่ผู้ชาย อืม ไป เออ เออ โอ้ย อ่ะ คนมาเปลี่ยนปืนกันบ้างนะ มัน อย่าขี้โกง อ่า เราเนี่ยแหละขี้โกง อ่ะ เรามาเปลี่ยนปืนกันทุกคน นี่ก็จะเป็นปืนอันที่หนึ่งนะ อันที่สอง และอันที่สาม คืออันนี้ มา โอ้ นั่นไง มันน่าจะเป็นโบเลม อืม ได้พี่ซา อ่านี่เลย เออเหยียบเหยียบเหยียบโอ้โอ้ โห
เอาคร่าวๆจะไม่ต้องนาน
เออ อืม อ่ะคลิปนี้ก็ ก็ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวจากการตัว ขายาวเนี่ยตัวตัวเนี้ยตัวเมื่อกี้อีก สามตัว อีกสี่ตัวเลย ซอมบี้ไม่นับนะ ไหนนะ ซอมบี้อยู่ไหน เฮ้ยอีกสองตัว เฮ้ยไม่ไม่เอาดีกว่าซอมบี้อีกสองตัวมาข้างนอกน่าจะมี เกมเราเรายังไม่เจอบั๊กเลยนะ โอเคก็ถึงว่าดี มา ถ้าทุกคนถ้าทุกคนเจอบั๊กก็ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ
เราเรายังไม่ได้เปิดให้คนอื่นเล่นเราเพิ่งหัดสร้าง
โอ้จริงด้วย เออสองตัวนั้นแต่เราจะโอ้นั่นไงปีศาจที่ผมว่า อันนี้ ตัวที่สี่ แล้วนั้นตัวที่ห้านั่น โอ้ยังมีอีก เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูเลย
อ่ะยังไม่เลิกอีกอ่ะ
นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ดูทุกคน อ่ะ นี่ ผมมาวางซ่อนเอาไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าทุกคนดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะวางที่ลับเอาไว้ตรงนี้ ก็มันจะเป็น เป็นเลือด นี่ อ่ะ แล้วเดี๋ยว เราจะเติม เติมเฮลิคอปเตอร์ นี่ ถ้าทุกคนมาอยู่จุดลับนี้ ทุกคนจะ ขับเฮลิคอปเตอร์เลย ไม่รู้ว่าขับได้ไหม อ่ะ แล้วเดี๋ยว เราจะ มี Passive Income เข้ามาต่อเรื่องทุกเดือน คำเสิร์ตโบขึ้นห้าสิบตี ยอกยอก อ่ะ เดี๋ยวถ้าในอนาคตผมอาจจะเติมร้านร้านที่ไม่ใช่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่เดี๋ยวผมขอทดสอบอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลย เดี๋ยวเราเตรียมอาวุธ ร่างกาย
อ่ะยังไม่เลิกอีก
มันก็จะอยู่ตรงไหนนะ ที่ผมตั้งจะทดสอบอ่ะ เอ้ย อย่ามา โอ้ เราต้องฆ่าซอมบี้ ซอมบี้ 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 โอ้โห ไม่โดนสักนัด ซอมบี้ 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 กดได้ไหม ไอ้ยกดได้ด้วย
ไอ้บอกจะปิดคลิปไง
ง่อม
เดี๋ยวจะได้ช่วยอัพโหลด
อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคน สำหรับ
ปิด โอ บี เอส
ทุกคน บ๊ายบายทุกคน
ปิดหรือยัง ครับ
ผม